โอ้โหรู้สึกรวยรู้สึกดังมากเลยคุณผู้ชมคนติดตามตั้งสองล้านสี่แสนคนนะครับคุณผู้ชมโอ้โห อยากให้ชีวิตจริงเป็นกันบ้างจังเลยนะที่ผมจำไม่ถึงไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมก็ขอเรื่องสวัสดีทุกท่านที่ตื่นมาดูคลิปผมนะครับวันนี้ก็ดิวอีกเช่นเคยในผมในเกมหน้าของ YouTube Legends กันอีกแล้วนะครับก็หลังจากที่เราที่เราบอกว่าเราจะไปฟาร์มหลังไมค์กันนะครับตอนนี้ผมก็ไปฟาร์มมาแบบเอาเป็นเอาตายพอควรเลยคุณผู้ชมฟาร์มจนมีคนติดตามสองล้านสี่แสนคนแล้วก็มีตังค์แบบ แปด trillion เลยก็แปด แปดพัน trillion นะครับคุณผู้ชมแล้วก็อะไรเยอะมากซึ่งสัตว์เลี้ยงผมก็แบบว่าฟาร์มกันหนักหน่วงมากที่ผมฟาร์มนะฟาร์มสัตว์เลี้ยงหนักมากเนี่ยคูณตัวเรา หลัก billion กันแล้วหลักพันล้านหมดแล้วทุกคนผมแบบฟาร์มนั่งฟาร์มนั่งกดนั่งอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแบบฟาร์มกันมันมาก ซึ่งก็ต้องบริหารเวลาไปฟาร์มเกมอนิเมะการ์ดซื้อเทิร์นเหมือนกันคุณผู้ชมว่าเกมนั้นผมก็เล่นเหมือนกันเล่นหนัก ส่วนห้องนี่อันนี้คือห้องที่ผมตกแต่งล่าสุดซื้อตู้ปลามาแล้วก็กระบองเพชรอันนี้อันโต๊ะล่าสุดเก้าอี้ gaming แล้วก็อันนี้อะไรนะอ่าลูวิ่งแล้วก็นี่คุณผู้ชมมีโล่เงินแล้วก็มีโล่ทองนี่เรามีโล่ทองแล้วโล่ล้าน sub เนี่ยของเฉพาะเกมนี้นะชีวิตจริงยังไม่มี <laughs> ยังไม่มีคุณผู้ชมอ่า ซึ่งตอนนี้นะครับเราใช้ทางด้านของกล้องตัวโหดสุดคุณผู้ชมของที่นี่นะกล้องตัวโหดสุดที่นี่คือนี่ได้ทีละ สองพันสี่สิบแปด เอช ดี นะคุณผู้ชมนี่กดไปส่วนนี้ก็จะใช้ก็สามารถทำคลิปได้ครับ ไอ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับตัวคอม ซึ่งถามว่าวันนี้ part นี้จะทำอะไรกันต่อ part นี้จะไปคุยกับนี่คุณผู้ชมอ่าพ่อหนุ่มที่บอกว่าต้องการเงิน สามพัน ล้านคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวนะผมเปิดเสียงเกมยัง เพราะว่าผมปิดผมปิด เปิดเสียงแอนิเมชันก่อนเพราะว่า เพราะว่าเนื่องจากมันอ่า อะไรนะคุณผู้ชมผมปิดเสียงเพลงแล้วเรียบร้อยมันก็เลยน่าจะมีติดลิขสิทธิ์คุณผู้ชมอ่ะ เขาคุยมาไหนในชื่ออะไรนะผมลืมเหมือนกันชื่ออะไรไม่รู้ ฉันอ้วนมากเลยเพื่อน ขยับให้หน่อยจ่ายมาสามพันล้านจัดไปดิ โอเค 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 Want to pay uncle อ่าอะไรคือซูกง ดีนะ ฮะ อะไรของเองเนี่ยโอเคไม่ต้องคุยเองแล้วกันอันนี้แล้วผมไปไหนเนี่ย โอ้ออปปี้ what trip jump twin to the double jump กระโดดสองครั้งเพื่อจะได้ double jump อ๋อ <coughs> นี่คืออะไร save เหรอคุณผู้ชม ฮะ คืออะไรนะ ฮะอะไรอ่ะไม่รู้เอาเป็นว่ากระโดดไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชม กระโดดสองครั้งอื้อ ออปปี้ออปปี้อืมออปปี้นี่ผมไม่พลาดแน่นอน ผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะตกแล้วมั้ง พูดไม่ทันขาดคำขอบคุณ นั่นแหละครับผู้ชมพูดไม่ทันคำนี่นะที่มาเขาเรียกว่าพูดแล้วทำไม่ได้ ทำได้แล้ว นี่ทำได้แล้วแก้แก้คำตัวเองแล้ว นี่ ฮึบ โอเคคุณผู้ชมเรียบร้อยอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย free gem เพชรฟรี โอ้โอ้ไม่ใช่เพชรดิมันคือไอ้นี่มันคือยอดวิวคุณผู้ชม มันคือยอดวิวอ่าโอเค ถ้าสมมติคือเพชรเอ้ย โอเคตกสมมติคือไอ้ยอดวิวนี่คือเพชรเหรอคุณผู้ชมไม่รู้ผมเรียกว่ายอดวิวอ่ะ คือ เออไป โอ้ โอเค ชึบ ชึบ สบาย ปึ๊บ เฮ้ยแล้วนั่นใครนั่นใครอู้เกือบตกคุณผู้ชมเกือบตกเอ๊ะแล้วนั่นใครเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อมันจับทำเลยโอ้ my god ดูนี่สินี่คือ Dew เออผมเปลี่ยนชื่อตัวละครผมเองนะคุณผู้ชมเป็นชื่อตัวละครชื่อ Dew นะครับเอ้ย ฉันเคยดูวิดีโอของนายด้วยล่ะ เอาเหรอโอ้ขอบคุณ ขอบคุณที่ดูนะ เอ๊ะเอาหัวเราะกูเฉยหัวเราะเฉยเอ้ยนายคิดจริงๆเหรอว่าพวกเราเป็นแฟนนาย นายคิดว่าพวกเราเป็นแฟนนายเหรอ แฟนคลับนายเหรอเพื่อนเอ๋ย โอ้โห ฉันฉันจะดู Peppa Pig ดีกว่า ดีกว่าวิดีโอของนาย bro เฮ้ยนี่มันดูถูกนี่นะไอ้พวกบูลลี่ไอ้นี่ This is me the ไอ้นี่ไอ้เด็กพวกนี้ ไอ้เด็กพวกนี้ แล้วเราทำอะไรอ่ะแล้วเราจะทำยังไงกับมัน เออ กูตบหน้าเลย กูตบหน้าเลยน่า เออ I'm putting put putting this to TikTok จะโพสต์ลง TikTok โอเคขอบคุณ แล้วเราไปตบหน้ามาทำไมวะผมก็ไม่รู้ คือถูกแฉแน่นอนไปแล้วเอาจบงี้เลย เอาอีเด็กพวกนี้แม่งเป็นเด็กที่ไม่ชอบตัวไหนเข้าใจคุณผู้ชมคนเรา ผมเชื่อว่าเรามนุษย์โลกเราเนี่ยคุณผู้ชมเราไม่มีใครชอบเป็นเหมือนทุกคนหรอกไม่ได้มีคนรักเราเป็นทุกคนแล้วก็ไม่ได้มีคนเกลียดเราเป็นทุกคนนะคุณผู้ชมก็มีคนทั้งรักเราแล้วก็เกลียดเรานะครับอ่าแล้วเรื่องนี้ไหนเนี่ย ที่ใหม่แล้วโอ้ที่ฟาร์มใหม่ สตูดิโอ เฟอร์นิเจอร์ อัปเกรดเพชร โอ้โอเคคุณผู้ชมเหมือนเรามาฟาร์มกันใหม่เลยคุณผู้ชมเหมือนเรามาเริ่มใหม่ แล้วก็ โอ้ hell no โอ้โห โคตรเยอะผมรู้แค่นี้แหละโคตรเยอะเอาเป็นว่าเรามาแล้วก็ซื้อเลยไม่ใช่ว่าเราเราเตรียมตังค์มาเยอะหลังจากไปฟาร์มมา หลายวันนะครับอืม โอ้พันล้านโอ้โหโอเคตังค์หมดแล้ว ขอบคุณแต่ตังค์มูนะคุณผู้ชมแล้วสัตว์เลี้ยงอยู่ไหน ข้างบนเหรอ แล้วโอ้ยอันนี้อันนี้ฟาร์มหรือว่า โอ้ โอ้เฮ้ยเจ๋งอ่ะเขาทำเจ๋งนะคุณผู้ชมผมชอบมากเลย เฮ้ยโห เวลสิบเอ็ดเวลสิบสองอ๋อ รู้แล้ว เพราะว่าผมทำสัตว์เลี้ยงเวลสิบเอ้ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงดิผมทำผู้ช่วยเวลสิบสองไว้เยอะคุณผู้ชมนี่แบบตัวเวลสิบสองทำไว้เยอะมาก แต่ไงมันถึงไม่ปลดล็อกเวลสิบสามไหมล่ะรู้สึกว่าเวลสามมันมีพอมีอยู่นะ หรือว่ามันเอาของตัวใหม่ ไม่รู้แฮะแต่ผมสุ่มได้ตัวนี้ก็เอาไปเลยโอ้ทีละสองพันล้านมา อือ สี่ร้อยโอ้เยอะจัดอะคุณผู้ชมเยอะมาก อุ้ยเรียบร้อยสอง billion โอ้โหใช้เลย ตัวใหม่เหรอเอ้ยตัวใหม่ โอ้โหตัวม่วงใหม่ เอาละคุณผู้ชมฟาร์มใหม่กันหมดเลยฟาร์มใหม่หมดเลยคุณผู้ชม หนุกหนุกหนานแน่คราวนี้ผมดูทรงแล้ว โอ้ผมฟาร์มผมฟาร์มไม่เยอะผมเลยมาปลดล็อกไข่อันนี้เลยคุณผู้ชมถ้าผมไม่ได้ฟาร์มเยอะนี่คือผมต้องสุ่มอันแรกเหมือนเดิม อืมโอเค อ่าโอ้โห อืม โอ้ วี จี อี โอเค ปึ๊บอ่ะสุ่มมานี่ก่อน ไหนดูกล้องสิ กดที่ไหนได้ทีละแปดพันโอ้โห ฟาร์มโคตรเร็วอ่ะ คุณเป็นร้านเร็วมาก ต้นผมฟาร์มไม่ว่าผมได้กดทีละสองพันมันแบบนานอยู่นะสองพันอ่ะแต่นี้แบบกดทีละแปดพันแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วคุณผู้ชมเร็วมาก แล้วนั่นอะไร เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วนี่ใครเนี่ย เด็กน้อยเหรอไม่เป็นใครกาย ให้สวัสดีพี่ชาย ไอ้ว่าไง ถ้าสมมติว่าถ้าสมมติว่านายให้ฉันหนึ่งดอลลาร์จะทำทำลายหินนี้ให้จริงดิอ่ะให้ไป What the อะไรเนี่ย <coughs> คือการที่ว่าเราเอาเงินให้หมอให้เด็กคนนี้เพื่อเขาทำลายหินให้แต่เขามีเวลาการทำที่ ใครรู้บอกผมได้มันเท่าไหร่เนี่ย เอ็ดนี่คือปีเหรออายุแปดสิบแปดชั่วอายุคนเหรอหรือยังไง ถ้าเราอยาก speed คูณสองเราต้องให้ตังค์สองเท่าสองบาทอยากสองเท่าไหมสี่บาทสองเท่าไหมแปดบาทสิบหก สามสิบสองหกสิบสี่ร้อยยี่สิบแปด <coughs> ถ้าผมกดหมดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวนะผมผมว่าตังค์ผมน่าจะไม่พอนะ โหเดี๋ยวเดี๋ยวตังค์ผม โห billion แล้วเหรอ โอ้โห โอ้โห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  trillion อ่ะลองดูมาอืมอืมอืม ดูดิดูดิ เรียบร้อยผู้ชมตังค์หมดแล้ว ตังค์ผมหมดแล้วแล้วก็ เอ็งโยกมันไหม <laughs> เอ็งโยกมันไหมพ่อหนุ่มทำไมรู้สึกว่าหัวเอ็งมันมันจังวะโอ้โหโหนี่ขนาดผมกดไปโคตรเยอะนี่ผู้ชม century เหรอ เพิ่งถึงร้อยศตวเพิ่งถึง เพิ่งถึงศตวรรษเหรอโอ้โห แสดงว่าไอ้ขั้นเมื่อกี้คือมันเยอะมากคุณผู้ชมมันเยอะกว่าศตวรรษทศวรรษอีกอะโอ้โหไปฟาร์มเลยยาวๆเลยคุณผู้ชมเพราะว่า มันเป็น trillion แล้วมันใช้ลำบากแล้ว อืมสัตว์เลี้ยงเรา รวมได้ไหมโอ้ไม่ได้อันนี้อะไร อะไรฮะ View Legend ก็คือเราอ๋อเราสามารถ วิทย์แล้วก็คือสามารถเอาอันการอื่นตัวอื่นมารวมกันได้นะครับว่ามันหายากอย่างนี้ผู้ชมอ๋อเออเนาะดีดีดี ฟังดูดีนะ ตัวอื่นมารวม ใช้ตังค์ศูนย์บาทด้วย โอเคน่าสนใจดี แต่ผมเบื่อตรงนี้คือมันเร็วมากแต่ปัญหาคือมันก็ใช้ตังค์เยอะมากคุณผู้ชมผมเลยแบบงงจัดอะแบบอะไรวะเนี่ย เอาละอึบสองล้านกับสตูดิโอกัน ชื่ออ่ะ เปลี่ยนเป็นคอมเอ้ยคอม rainbow เอาทีละสองหมื่นสี่ คูณทีละเก้าร้อยล้านโอ้โหเจ๋งอะเจ๋ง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 สุดยอด กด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  หมดแล้วเร็วมาก ตังค์หายหมดแล้วคุณผู้ชม ตังค์ผมหมดไปกับสายน้ำเรียบร้อย ซื้อใหม่ซื้อใหม่ตังค์หมดฟาร์มใหม่รออะไร ทีละหมื่นหกโอ้หมื่นหกเร็วเข้าไปอีกอ๋อตกตกตกอ๋ออ๋อตกน้ำตายตกน้ำจมน้ำไปแล้ว อ๋อขึ้นไม่ได้ ฮึบ ฮะ อ๋อโอเคมันขึ้นอย่างนี้โอเค ตอนนี้ซับผมสองล้านห้าแสนแล้วมาเปิดสัตว์เลี้ยงต่อดีกว่าคุณผู้ชม เราเราก็ต้องเปิดสัตว์เลี้ยงแหละฟาร์ม เอ็กพี ฟาร์มอะไรไป แอนอืม อืม อืม โห อืมรวมไปมันมัน อืม อืม <laughs> อืมหือ ดูสิผมฟิวได้ยังเนี่ยผมผมรวมได้ยัง รวมตัวนี้ได้แล้วแต่มันโอ้ได้แล้วนี่นะ เอาที่ สิบเอ็ด billion เองเอ้ยได้สิบเอ็ด billion แต่ใช้ตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปึ๊บโอเคสิบเอ็ด billion เดี๋ยวนะผมสังเกตคุณผู้ชมว่าเราไม่สามารถใช้ตัวเก่าได้ฮะก็คือตัวเก่าจากด่านที่แล้วจากโลกที่แล้วเราไม่สามารถใช้ได้เลยคุณผู้ชม แบบว่ามันล็อกไปเลยคุณผู้ชม อ๋อไม่มันไม่ใช่ล็อกมันกลายเป็น เอ่อ ไว้เหรอ White pet from other area can be make mega with any pet in the area in the area นี้ก็คือสามารถเอา ไอ้การ์ดอื่นๆจาก area อื่นมารวมกันได้คุณผู้ชมอ๋อก็คือ มันไม่สามารถ คือมันไม่สามารถเก็บได้แล้วแต่เราสามารถเอาการ์ดจาก area อื่นอะมารวมกับ area area นี้ได้คุณผู้ชม ก็เจ๋งดีนะคุณผู้ชมผมว่าอาจจะดีอยู่ รวมเอาเกินเกินเกิน ดูว่าเจ๋งอยู่มั้งเพราะว่าเอาการ์ด area เก่าที่เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราบางตัวมันก็ไม่ใช้คุณผู้ชมเรามารวมกับ area ใหม่เพื่อให้เราแบบว่า ได้อันนั้นมากยิ่งขึ้นคุณผู้ชม ได้แบบว่าอะไรนะ ได้การ์ดที่ได้แบบตัวละครที่ดียิ่งขึ้นคุณผู้ชมอ่า อันนี้สอง billion อ้าวไปดิ up up ให้หมดเลย สี่พันละสี่พัน trillion ผมเรียกเป็นหลัก trillion แล้วผมเริ่มไม่รู้ว่ามัน จะหลักล้าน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 แล้วบ้างเนี่ย โอเค ไม่ เอามา เอาเกินเกิน ได้ทั้งหมดตังเก้าล้าน trillion โอ้โหเก้าล้าน trillion มันเท่าไหร่คุณผู้ชม แล้วก็ได้ sub มาอีกเป็นสามล้าน sub คุณผู้ชม อืม งั้นก็คลิปนี้คงมีประมาณนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าเนื่องจากผมต้องมาฟาร์มหลังไมค์ต่อ เกมนี้แม่งฟาร์มหลังไมค์เกมนั้นก็ฟาร์มหลังไมค์ Anime Card Battle อะฟาร์มหลังไมค์ทั้งสองเกมเลย แต่ผมไม่ชอบเล่นเพราะว่าเนื่องจากมันสะดวกผมแล้วก็มันหนุกดีครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผมก็ใครอยากให้ผมเล่นแบบอื่น เล่นเกมอื่น ทำคอนเทนต์อื่นก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ช่องความคิดเห็นนะครับ แต่ผมจะเข้าไปอ่านนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time and every day ครับผม